เอาแล้วนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ลูกอีสานบ้าการ์ตูนนะครับวันนี้เราก็ยังมาอยู่ในการ์ตูนที่มีชื่อเรื่องว่าเฟิ่งห่าวของเรานั่นเองนะครับทุกคน ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมคลิปพร้อมกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกอีสานด้วยนะครับก่อนอื่นเลยผมก็ต้องขอขอบคุณเพจเด็กติดเกมเป็นสุดยอดทหารนะครับทุกคนนะครับก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพจพี่เขาด้วยนะครับ ส่วนใครนะครับอยากจะสนับสนุนผมนะครับก็สามารถสนับสนุนได้ ข้างๆคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับทางด้านขวามือเลยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะทิ้งโทรวอลเล็ตไว้ให้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรารับชมคลิปไปพร้อมกันเลยนะครับ กิ๊ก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  สัตว์อสูรเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว เรา ตายซะ อย่าหยุดไปเร็ว อืม ในที่สุดก็มาถึงปากปล่องภูเขาไฟแล้ว เฟิ่งห่าว หาที่ว่าดอกบัวแดงมันอยู่ตรงไหน เราต้องรีบแล้วสัตว์อสูรเริ่มมามากขึ้นเรื่อยๆแล้ว ไม่ต้องห่วงข้าจัดการเอง อ๋อตรงนั้น มีแผ่นหินอยู่กลางลาวา นั่นมันราชาสมุนไพรดอกบัวแดง แต่เราจะไปเอายังไงล่ะ อุณหภูมิด้านล่างสูงมากเลยนะ เราคงจะถูกเผาตายก่อนจะไปถึงมันซะอีก ไม่ต้องห่วงข้าจะไปเอามาให้เอง ข้าไม่ปล่อยให้ผู้หญิงแบบเจ้า ต้องเปลือยกายหรอก มีแค่ข้าเท่านั้นที่จะไปเอามันได้ ใช้สมุนไพร ในแหวนมิติทั้งหมดตำราปรุงยาเปิดใช้งานเต็มพิกัดซูอู่เปิด เจ้าคิดจะใช้ตำราปรุงยาในการฟื้นฟูตนเองระหว่างที่อยู่ในลาวานั่นงั้นหรอ <laughs> นั่นคือราชาสมุนไพรหนึ่งพันปีเชียวนะ บางคนทั้งชีวิตยังไม่มีโอกาสได้เจอมัน แล้วข้าจะปล่อยไปได้ยังไงกัน แบนเลย นั่นมันทักษะศิลปะการต่อสู้ของสายฟ้านี่เขายังซ่อนความแข็งแกร่งไว้อยู่อีกงั้นเหรอ ถึงบาดแผลจากลาวา มันจะเจ็บปวดก็เถอะ แต่ความเสียหายที่ร่างกายได้รับ มันเป็นปัญหากว่าอีก ข้าต้องรีบไปเอามันมาให้ไวที่สุด เร็วมาก ข้าไม่เคยเห็นขอบเขตนักรบขั้นต้น ที่เร็วขนาดนี้มาก่อนเลย เด็กคนนี้น่าทึ่งจริงๆ เขาซ่อนความลับไว้มากมายแค่ไหนกัน มาถึงแล้ว นี่คือราชาสมุนไพร ดอกบัวแดงสินะ เจ้าลูกศิษย์ใช้พลังของนักปรุงยาลงไปบนมือเจ้า แล้วห่อดอกบัวแดงด้วยพลังของสมุนไพร หลังจากนั้นรีบนำมันเอาไปใส่ในแหวนมิติ ไม่อย่างนั้น ดอกบัวแดงมันจะเหี่ยวเฉาอย่างรวดเร็ว ครับ ท่านอาจารย์ หยิบออกมา อ๋อ เกิดอะไรขึ้นกัน ตอนที่สามสิบหก พอหยิบดอกบัวแดงออก ภูเขาไฟก็จะปะทุงั้นเหรอ เร็วเข้า เฟิงห่าว เจ้าสัตว์อสูรยักษ์สองตัวนั่น มันกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้แล้ว ข้าได้บอกดอกบัวแดงแล้ว ข้ากำลังขึ้นไป ชิ เจ้าภูเขาไฟนี่ มันไม่คิดจะปล่อยข้าไปสินะ รวมทักษะ พยัคฆ์สายฟ้า ร่างกายข้าถึงขีดจำกัดแล้ว มีอีกระลอกงั้นเหรอ เวนเอ้ย เบนเลย ใช้พลังงานมากเกินไป สมุนไพรก็หมดแล้วด้วย นี่ข้าต้องมาตายอยู่ที่นี่งั้นเหรอ เจ้ายังไม่ได้นำดอกบัวแดงกลับมาให้ข้าเลย ข้าไม่ปล่อยให้เจ้าตายอยู่ที่นี่หรอก ฮึ หากข้าไม่อยู่ที่นี่ เจ้าคงจะตายไปแล้ว <coughs> ขอบคุณนะ ข้า เกือบจะอยู่ในสภาพเช่นนั้นแล้วสิ นั่นมัน อ๋อ พยัคฆ์เปลวไฟ พยัคฆ์ปีศาจเปลวไฟ สี่ชาติ มันตัดสินผลแพ้ชนะได้แล้วงั้นหรอ แล้วเราควรทำยังไงดีข้าแบกเจ้าไม่ไหวหรอกนะ ชิ พระเจ้าคงจะไม่ชอบข้าจริงๆสินะ ถึงได้ให้ข้าต้องมาเจอสถานการณ์แบบนี้ โอสถโลหิตปีศาจ โลหิตบ้าคลั่ง เบลไล่เปิดใช้งานเต็มพิกัด อะเฟิงหาวหยุดนะเจ้าจะตายเอานะ เฟิงหาวเจ้าไม่มีสมุนไพรคอยรักษาแล้วนะ แม้จะหลบหนีสำเร็จแต่มันจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บภายในที่รักษาไม่หายนะ หุบปาก หากข้าต้องมานั่งรอความตายอยู่ที่นี่ข้าขอดิ้นรนเอาชีวิตดีกว่า อา สัตว์อสูรตัวอื่นก็เริ่มมาแล้วเหมือนกัน ไม่ต้องห่วงข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าตายหรอก อะ จับให้แน่นๆล่ะ อย่าให้ตกเชียว อย่าขวางทางข้าตายซะ ระวังพยัคฆ์ปีศาจเปลวไฟสี่ชาติตามมาทันแล้ว ตอนที่สามสิบเจ็ด เจ็บ เจ้าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เรามาไกลพอสมควรแล้ว รีบปลดใช้ทักษะเร็วเข้า ไม่งั้นเจ้าตายแน่ ที่นี่ปลอดภัยแล้ว งงั้นเหรอ ถ้างั้นก็ดีแล้ว อืม โอ้ยโอ้ยเจ็บนี่มัน อะเจ้าตื่นแล้วหรอเจ้าหิวไหมอยากได้น้ำหรือเปล่าเจ็บตรงไหนอยู่ไหม เจ้ารู้ไหมว่าข้าเป็นห่วงเจ้าแค่ไหนข้าคิดว่าเจ้าจะไม่ตื่นขึ้นมาซะอีก โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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  เจ้าทำข้าเจ็บหนักกว่าเดิมอีกนะ ตายซะตาบ้า ทำไมเจ้าถึงฟื้นฟูร่างกายได้ด้วยการกินเนื้อสัตว์อสูรล่ะ นักปรุงยาเป็นแบบนี้ทุกคนเลยงั้นหรอ หืม ข้าไม่รู้หรอก ร่างกายของข้าค่อนข้างแตกต่างจากคนทั่วไป เนื้อสัตว์อสูรมันมีผลพิเศษสำหรับข้า ไม่เพียงแต่จะเสริมสร้างร่างกายได้ มันยังเป็นยารักษาได้อีกด้วย ข้าก็ไม่รู้หรอกว่าคนอื่นจะเป็นแบบข้าหรือเปล่า ไม่แน่นอน ที่แน่ๆข้าไม่เป็นแบบเจ้าแน่นอนแล้วก็ นำราชาสมุนไพรออกมาซะ อย่าเก็บเอาไว้คนเดียว โอ้ ข้าบอกแล้วว่าข้าทำได้แต่พ่อก็ยังไม่เชื่อข้าดังนั้นข้าจึงต้องพิสูจน์ให้เขาเห็น ฮ่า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  เจ้าลืมของของข้าไปหรือเปล่า ข้าไม่มีวันลืมหรอก อืม เม็ดราชาสมุนไพรสามเม็ดไม่คิดเลยว่าข้าจะโชคดีแบบนี้ แล้วเจ้า มาจากที่ไหน งานของข้าเสร็จเรียบร้อยแล้วที่เหลือข้าก็แค่ต้องรอคนมารับข้ากลับไป แต่ข้าไม่อยากรออยู่ที่นี่จนถึงเวลานั้นหรอกนะ ข้าเองก็จากมาหลายเดือนแล้ว ถึงเวลาที่ข้าต้องกลับแล้วล่ะ เจ้าอยากจะไปเยี่ยมบ้านข้าไหมอ๋อไปสิไปสิ ข้าไม่อยากอยู่ที่นี่หรอก อยากจะเห็นจริงๆว่าครอบครัวของนักปรุงยาคนนี้เป็นยังไง ตอนที่สามสิบแปด ไม่กี่วันต่อมาเมืองยู่หลาน เมืองตรงหน้าคือเมืองที่ที่ข้าอยู่ ระหว่างทางเจ้าบอกว่ามีคนในเมืองต้องการฆ่าเจ้าไม่ใช่หรอเจ้าไม่กลัวหรือไง หากเป็นเมื่อก่อนข้าเองก็คงกลัว แต่ตอนนี้ โอ้ ไม่คิดเลยว่าเจ้าไม่เพียงแต่จะไม่ตายในภูเขาสัตว์อสูร แต่เจ้า ยังออกมาพร้อมกับสาวสวยอีก เฟิ่งหาวเจ้ารู้ไหมว่า ตอนนี้สถานะของเจ้าเป็นยังไง ส่งสาวสวยคนนั้นมาให้เราดูแลดีกว่านะ ฮ่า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  เจ้าไม่ต้องยุ่งนะข้าจัดการเอง หากเจ้าแพ้ ข้าก็ไม่ยื่นมือเข้าไปช่วยนะ ข้า ไม่แพ้แน่นอน เจ้าชักจะยิงยโสเกินไปแล้ว ข้าจะ อ๋อ อะไรกัน เด็กคนนี้อยู่ขอบเขตนักรบขั้นสูงแล้วงั้นหรอ แต่เจ้า อ๋อ นี่นี่หนีแล้ว บอกมาใครส่งเจ้ามา ตะตระกูลฮู เราได้รับการว่าจ้างจากนายท่านฮู และเราขอรับเงินมาแล้ว ว้าวสุดยอดเลย หลังจากนี้คงจะมีปัญหาตามมาอีกเพียบแน่ เจ้ายังคิดจะไปบ้านข้าอยู่อีกหรือเปล่า ทำไมจะไม่ไปล่ะ ที่นั่นดูน่าสนุกจะตาย นอกจากนี้ข้าเก่งกว่าเจ้าเยอะเจ้าห่วงตัวเองไปเถอะ หากถึงเวลาคับขันข้าก็ใช้ยี่จริงได้ ข้าไม่กลัวแม้แต่ขอบเขตปรมาจารย์ด้วยซ้ำ จ้า แม่คนรวย บ้านตระกูลเฟิง เฟิ่งหาว เจ้ากลับมาแล้ว ผ่านไปแค่ไม่กี่เดือน เจ้าก็เข้าสู่ขอบเขตนักรบแล้วหรอ เจ้านี่มันอัจฉริยะ ของจริง เข้าสู่ขอบเขตนักรบได้ตอนอายุสิบสองปี เป็นเรื่องที่ข้าไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะ นี่คนรักของเจ้าหรอ สวยมากเลยนะ ฮาวเอ๋ออ๋อ ท่านพ่อ ท่านแม่ ข้ามันลูกอกตัญญู ข้าทำให้ท่านพ่อท่านแม่ต้องเป็นห่วง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอแค่เจ้ากลับมาอย่างปลอดภัย พ่อกับแม่ก็ดีใจแล้ว หอการค้าด้านหลัง เฟิ่งหาว เด็กคนนี้น่าสนใจจริงๆ ข้าบอกเจ้าแล้วว่า เขาไม่ได้หนีไปอย่างเปล่าประโยชน์ เด็กคนนี้ได้รับการปกป้องจากชายลึกลับอยู่ แถมเขายังเข้าสู่ขอบเขตนักรบได้ตอนอายุสิบสองปีอีก เขานี่แหละอัจฉริยะ ครับครับครับ โชคดีที่มันไม่ตาย ไม่เช่นนั้น เจ้าต้องสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่แน่ ฮึ พี่ชาย ข้าชนะการเดิมพันแล้วนะ ข้าขอตรวจสมุนไพรทีสิ ชายลึกลับคนนั้นจะมารับสมุนไพรไปตอนไหนก็ไม่รู้ ดังนั้นข้าต้องเตรียมพร้อมไว้ก่อน หากเราสานสัมพันธ์กับคนคนนั้นไว้ ในอนาคตเราต้องร่ำรวยเป็นอย่างมากแน่นอน อะไรนะเฟิ่งหาวมันอยู่ขอบเขตจอมยุทธระดับห้าไม่ใช่หรอ ทำไมจู่ มันถึงเข้าสู่ขอบเขตนักรบขั้นสูงแล้วล่ะ ปรมาจารย์หุย ข้าน้อยเองก็มิรู้ครับ มันจบแล้วตระกูลเฟิงได้รับการช่วยเหลือจากชายลึกลับ และเฟิงหาวก็แข็งแกร่งขึ้นแบบก้าวกระโดดข้าพลาดจริงๆ เลี้ยงเสียข้าวสุกจริงๆ ทำไมเฟิงหาวมันถึงยังมีชีวิตรอดอยู่อีก หากเป็นแบบนี้ตระกูลของเราสองคนจะยืนหยัดอยู่ในเมืองยู่รานแห่งนี้ในอนาคตได้ยังไง ตาเท่าหยาง เจ้ามีอะไรจะเสนอไหม ตอนนี้เฟิงหาว มันอยู่ขอบเขตนักรบแล้ว แถมตระกูลเฟิงยังมีชายลึกลับสนับสนุนอยู่อีก ไม่ต้องห่วงชายลึกลับไม่ได้อยู่ในเมืองยู่หรานข้ามีสายสืบอยู่ทุกที่แต่ยังไม่เจอร่องรอยของชายลึกลับเลย หากชายลึกลับคนนั้นยังอยู่ที่นี่ เจ้าคิดว่าเราจะยังได้อยู่สบายๆแบบนี้งั้นหรอ ข้าได้รวบรวมเหล่าทหารรับจ้างมาเป็นเวลานานแล้ว ตอนนี้ถึงคราวที่เราจะทำลายตระกูลเฟิง ให้สิ้นซาก ในที่สุดเจ้าก็ลงมือสักที ข้าจัดการเฟิงหาวเอง ข้าจะได้แก้แค้นให้ลูกชายข้าด้วย ตอนที่สามสิบเก้า รายงานครับ ท่านผู้นำตระกูลหูและตระกูลหยางนำกองกำลังหลายร้อยคนเข้าโจมตีจากหลังภูเขาครับ ฮึข้ารู้อยู่แล้วว่าพวกมันต้องลงมือ เหล่าคนของตระกูลเฟิงจงฟัง ทิ้งคนบางส่วนอยู่ที่นี่ส่วนที่เหลือตามข้าข้ามาหลังภูเขาซะ ฮาวเอ๋อเจ้าคิดจะพาคุณหนูหยานไปที่สนามรบจริงๆหรอ ท่านลุงไม่ต้องห่วงหนูค่ะ หากมีเฟิ่งหาวอยู่ข้างหนู แม้แต่ขอบเขตปรมาจารย์หนูก็รับมือได้ค่ะ สาวน้อยคนนี้ มันอะไรกัน สิ่งที่อยู่ในมือนาง มีพลังงานมากกว่าอูจิงหลายเท่ามาก ท่านพ่อ พวกเราไปกันเถอะ เจ้าพวกนั้นคงไปรอเรากันแล้ว พวกเจ้ามันไร้ยางอายกล้ามากที่มาโจมตีตระกูลเฟิงเฟิงของข้า แล้วทีพวกเจ้า มาโจมตีข้าบ้างล่ะ เจ้าคิดว่าข้าจะไม่รู้สึกอะไรหรือไง ตาแก่หู เจ้านี่มันไร้ยางอายจริงๆ เจ้าได้ส่งคน มาลอบสังหารฮาวเอ๋อของข้า ถึงหลายครั้ง แต่ตระกูลเฟิ่งของข้า ก็ยังมิได้คิดบัญชีสำหรับเรื่องนั้น เรื่องทั้งหมดเจ้าเป็นคนเริ่มก่อนทั้งนั้น ไม่ต้องพูดมากให้เสียเวลาอีกแล้ว วันนี้ตระกูลเฟิงจะต้องถูกทำลายจนสิ้นซากมิเช่นนั้นข้าก็มิอาจจะลบล้างความเกลียดชังในจิตใจข้าได้ ไปเลย ตระกูลเฟิงจงไปสังหารพวกมันซะ อย่าให้รอดแม้แต่คนเดียว ฝ่ามือ ขึ้นกระแทก ระวัง ขอบเขตปรมาจารย์งั้นหรอเช่นนั้นเจ้าก็ต้องมาสู้กับขอบเขตปรมาจารย์ด้วยกันสิ ตาเท่าหยางข้าจะช่วยเจ้าเอง ขอบเขตปรมาจารย์สองคน ลุมหนึ่งคนงั้นหรอ นี่พวกเจ้าจะไร้ยางอายเกินไปหรือเปล่า สาวน้อยเจ้ากล้ามากที่มาขวางทางข้าตายซะเถอะ ผู้หญิงคนนี้ มันอะไรกัน มันมีพลังเทียบเท่าขอบเขตปรมาจารย์เลย เฟิ่งหาว เฟิ่งหาวมันเป็นนักปรุงยางั้นหรอ หูกู หยางกุยนี่คือโอกาสของพวกเจ้าแล้วจงฆ่าเฟิ่งหาวซะ เฟิ่งหาวเจ้าจงตายซะเถอะ เฟิ่งหาว กำปั้น เบลเลย มีใครอีกไหม และแล้วก็จบแล้วนะครับทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกอิสานด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ